จองซื้อสลากออมทรัพย์ ธกส ชุดเกษตรมั่งคั่ง เจ็ด ผ่านช่องทางออนไลน์ ช่วงที่ หนึ่ง เปิดจองสิทธิ์ในวันที่ หกถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ช่วงที่ สอง เปิดจองสิทธิ์ในวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ทำอย่างไร สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจองสิทธิ์ซื้อสลากออมทรัพย์ ธกส ชุดเกษตรมั่งคั่ง เจ็ด ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น ผ่านแอป a mobile และผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ของธนาคาร ธกส มีขั้นตอนอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับท่านที่มีแอป a mobile อยู่แล้ว และต้องการจองซื้อสลากออมทรัพย์ ธกส เกษตรมั่งคั่ง เจ็ด ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ท่านคลิกตามลิงก์ได้เลย เมื่อท่านคลิกตามลิงก์ท่านจะเห็นหน้าแรกระบบจองนะครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ให้ท่านกดคำว่าถัดไป สอง ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมแล้วกดยืนยันตามข้อตกลง สาม กดเลือกประเภทลูกค้าและกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่าน เลื่อนปุ่มสีเขียวไปทางขวามือของท่านนะครับ สี่ กรอกจำนวนเงินที่ต้องการจะจองซื้อสลาก เลือกช่องทางการฝากสลากให้เลือก a mobile และกดต่อไป ห้า ตรวจสอบข้อมูลของท่านให้เรียบร้อย ถ้าถูกต้องให้กดตกลง หก เสร็จสิ้นในการจองซื้อสลากออมทรัพย์ ธกส เกษตรมั่งคั่ง เจ็ด จากนั้นให้ท่านเข้าไปกดยืนยันในแอป a mobile หรือการแจ้งเตือน Alert ในวันเวลาที่กำหนดนะครับ หากท่านไม่สามารถที่จะจองสลาก ธกส เกษตรมั่งคั่งได้ ธนาคารแจ้งว่าจะเปิดให้จองในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการจองซื้อสลากออมทรัพย์ ธกส เกษตรมั่งคั่ง เจ็ด สำหรับท่านที่มีแอป a mobile ของธนาคาร ธกส อยู่แล้ว สำหรับท่านที่ไม่มีแอป a mobile ก็สามารถจองสลาก ธกส เกษตรมั่งคั่งได้เช่นกันนะครับ โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวิธีนี้จะทำคล้ายๆกันกับท่านที่มีแอป a mobile นะครับ เพียงแต่ว่ากรอกข้อมูลไม่เหมือนกัน เมื่อท่านเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็กดคำว่าถัดไป สอง กดติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมแล้วกดยืนยันตามข้อตกลง สาม กดเลือกประเภทลูกค้า และกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่าน เลื่อนปุ่มสีเขียวไปทางขวามือของท่านนะครับ สี่ กรอกจำนวนเงินที่ต้องการจะจองสลาก เลือกช่องทางการฝากสลาก เลือกสาขา แล้วกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะครับ เสร็จแล้วให้กดถัดไป ห้า ตรวจสอบข้อมูลการจองของท่านว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องกดยืนยัน หก กรอกรหัส โอ ที พี ที่ทางธนาคารส่ง เอส เอ็ม เอส มาทางเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านกรอกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วกดยืนยัน เจ็ด ให้ท่านนำเงินติดต่อที่สาขาธนาคารธกสเพื่อฝากสลากในวันเวลาที่กำหนดนะครับ หากท่านไม่สามารถจองสลากธกสเกษตรมั่งคั่ง เจ็ด ได้ ธนาคารแจ้งว่าจะเปิดให้จองวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนสำหรับผู้ที่ไม่มีแอป a mobile และต้องการจองฝากสลากธกสเกษตรมั่งคั่ง เจ็ด วิธีการและขั้นตอนแบบภาพรวมๆนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจองสลากธกสเกษตรมั่งคั่ง เจ็ด ทั้งมีแอป a mobile และไม่มีแอป a mobile นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก่อนนะครับ หรือจะเข้า ไลน์ Account บี เอ เอ ซี Family ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ท่านกดเข้าไปจองสลากได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่สอง สำหรับท่านที่ไม่มีแอป a mobile จองสลากธกสที่สาขา รับสลากได้ทันทีนะครับ สำหรับท่านที่มีแอป a mobile ท่านต้องกดยืนยันฝากสลากผ่านแอป a mobile ก่อน แล้วฝากเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ขั้นตอนที่สาม ธนาคารหักเงินจากบัญชีออมทรัพย์เพื่อฝากสลากให้อัตโนมัติ สำหรับท่านที่มีแอป a mobile ท่านสามารถตรวจสอบหมายเลขสลากของท่านผ่านแอปได้เลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการจองสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่งคั่ง เจ็ด ผ่านช่องทางออนไลน์ หากเพื่อนๆ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ มีข้อสงสัยให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมและทีมงานก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ